รัฐบาล ประยุทธ์ หนุนศึกษาสร้างฐานปล่อยยานอวกาศในไทยหวังสร้าง สี่ร้อย อาชีพใหม่ ล้ำ รัฐบาล ประยุทธ์ หนุนศึกษาสร้างฐานปล่อยยานอวกาศในไทยหลังพบไทยมีศักยภาพ ห้า ด้านหวังดันความก้าวหน้าเทคโนโลยีอวกาศ นางสาวทิพานันท์สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเร่งขับเคลื่อนนโยบายอวกาศของรัฐบาลให้เป็นรูปธรรมเพื่อพัฒนาและใช้ประโยชน์จากกิจการอวกาศเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนโดยได้สนับสนุนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้างจัดตั้งท่าอวกาศยานในประเทศไทยคือฐานสำหรับการส่งและรับยานอวกาศหรือ Spaceport เนื่องจากหากประเทศไทยมีท่าอวกาศยานของเราเองจะก่อให้เกิดความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีอวกาศทั้งยังเกิดการสร้างรายได้ทางตรงจากอุตสาหกรรมอวกาศซึ่งอุตสาหกรรมการบินและอวกาศหรือ Aerospace Industry ถูกกำหนดให้เป็นหนึ่งในสิบอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศและถือเป็นอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงส่งผลไปถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมต่อเนื่องอื่นๆจึงเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจประเทศ นางสาวทิพานันท์กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ได้เน้นย้ำให้ศึกษารายละเอียดรอบด้านอย่างรอบคอบและระมัดระวังที่สุดทั้งความคุ้มค่าและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอื่นทั้งนี้สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือ จิส ได้เริ่มศึกษาความเป็นไปได้ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาศึกษาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีโดยเบื้องต้นพบว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่มีความเหมาะสมถึง ห้า คุณสมบัติได้แก่ หนึ่ง การอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมีผลต่อการนำส่งอวกาศยานที่จะช่วยลดการสิ้นเปลืองของพลังงาน สอง มีทะเลขนาบสองฝั่งซ้ายขวามีมุ มอปล่อยอวกาศยานได้หลากหลายแบบ สาม มีแนวชายฝั่งที่เป็นคาบสมุทรสามารถกำหนดจุดหรือ drop zone ที่ไม่กระทบกับพื้นที่บนฝั่งและยังสามารถออกเก็บกู้วัตถุที่ตกลงมาได้ง่าย สี่ มีระบบโลจิสติกที่เข้าถึงง่ายหลายๆมีระบบท่าเรือน้ำลึกและท่าอากาศยาน ห้า ไม่มีภัยพิบัติรุนแรงซึ่งทำให้ไทยมีโอกาสและแนวโน้มที่จะเกิดโครงการนี้ได้จริง นางสาวทิพานันท์กล่าวว่าหากท่าอวกาศยานในประเทศไทยจัดตั้งได้สำเร็จจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางอวกาศขนาดใหญ่นอกจากจะยกระดับวิทยาศาสตร์อวกาศเทคโนโลยีอวกาศแล้วยังส่งเสริมและผลักดันธุรกิจอวกาศอุตสาหกรรมอวกาศยกระดับเศรษฐกิจและสังคมและอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องเช่นอุตสาหกรรมการบินและอวกาศอุตสาหกรรมการผลิตอุตสาหกรรมพลังงานอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นต้น เกิดอาชีพใหม่เพิ่มขึ้นอีกกว่า สามร้อย สี่สิบ อาชีพอาทิช่างประกอบจรวดช่างประกอบเพโลดช่างขัดท่อจรวดช่างอิเล็กทรอนิกส์ระบบจรวดช่างไฟฟ้าระบบจรวดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการนำเข้าจรวดพนักงานขายตั๋วเที่ยวบินไปอวกาศและอื่นๆซึ่งยังไม่เคยมีเกิดขึ้นในประเทศไทยถือเป็นวิสัยทัศน์ที่ล้ำสมัยนำไปสู่ความการยกระดับรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนและยังทำให้ประเทศไทยเป็นผู้นำด้านเศรษฐกิจอวกาศแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกได้นางสาวทิพานันท์ กล่าว ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ได้ริเริ่มวางหลักฐานพัฒนาด้านอวกาศไทยมาโดยตลอดเช่นผลักดันให้มีร่างกฎหมายอวกาศหรือพระราชบัญญัติกิจการอวกาศพุทธศักราชและผลักดันให้เกิดแผนแม่บทอวกาศแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ National Space Master Plan สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันสามสิบเจ็ด ขึ้นเพื่อพัฒนาและใช้ประโยชน์จากกิจการอวกาศเพื่อความมั่งคั่งมั่นคงยั่งยืนของประเทศไทยให้แข่งขันกับนานาประเทศได้นางสาวทิพานันท์ กล่าว จักรวาลลุกเป็นไฟ ห้าสิบสาม สาวงามประชันโฉมรอบชุดว่ายน้ำ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ขอนแก่นลุกเป็นไฟ ห้าสิบสาม สาวงามประชันโฉมรอบชุดว่ายน้ำมา สองพันยี่สิบสาม อวดหุ่นสับระดับจักรวาล ฟาดสนั่นรันเวย์กับรอบ Best Swimsuit Competition ประชันชุดว่ายน้ำจาก Unix ซึ่งเวอยากมงต้องทรง Unix โดย ห้าสิบสาม สาวงามผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นณโรงแรมพูลแมนขอนแก่นราชา ออคิด แบบใหม่แบบสับกับชุดว่ายน้ำที่ทางผู้เข้าประกวดและทีมงานได้สร้างสรรค์ขึ้นโดยนอกจากจะโชว์ในงาน คานิวาล รื่นเริงบันเทิงแก่นนคร แล้วยังถูกนำขึ้นมาโชว์บนรันเวย์ให้แฟนนางงามได้เห็นกันด้วยตาเนื้อ นอกจากนี้ยังมีโชว์ศิลปะวัฒนธรรมที่จังหวัดขอนแก่นเตรียมมาเป็นพิเศษให้ได้ชมกันอีกด้วย อีกทั้งมอบรางวัลพิเศษให้สาวงามผู้เข้าประกวดทั้งขวัญใจภูเมิน นางงามผิวสวย ออร่า body perfect ขวัญใจขอนแก่นและ Popular Vote